วันนี้พี่ใหม่กับน้องมาร์คนะครับ จะมารีวิว อ่าอ่าอะไรนะ
องุ่น
อะไร
องุ่นเลยนะ
เรื่องอะไรไม่รู้
อ้าว
องุ่นเคียวโฮ
องุ่นเคียวโฮนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยอ่าเดี๋ยวช่วยกันแกะ วันนี้มีทั้งหมดกี่ลูกไหนเอามาดูสิ
หกลูก
ไหนถุงกี่บาท
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ซื้อมาจากไหนเนี่ย
ที่งานเห็ดโคน
โอ้โห อันนี้เป็นแพงมากที่สุดในชีวิตแล้วนะฮะ ไม่เคยซื้อกินแพงขนาดนี้เลย ตั้งร้อยยี่สิบบาท โอ้
ได้แค่ หกลูกนะคะ
ว้าว
ไว้มาหยิบมาดูให้ดูป้าดูสิ โอ้ มันเป็นเหมือน
อันนี้เราเอาไปแช่ช่องฟิตด้วยนะเนี่ย
แช่มาไว้หนึ่งคืนแล้วนะ สีมันก็เลยเป็นแบบนี้
โอ้
ไหนมาร์คมาดูสิ
โอ้โห
โอ้
ว้าว
ลูกกลมๆเหมือน เหมือนเยลลี่เลยเฮ้ยอย่าพึ่งสิ
แล้วมันมีมันมีมันมีนี่อยู่เนี่ยตัวติดตัวหนึ่งนะ
มันต้องเจาะ
อันนี้เขารัดไว้ เขาเป็นตัวที่รัดไง
ก็ใช่ไง
ไหนลอง อ้าวแล้ววิธีการแกะให้เพื่อนๆแกะยังไง
เราไม่มีไม้จิ้มฟัน โอ๊ย
อุ้ย <laughs> อดกินไปแล้วนะครับหนึ่งลูก โอ้ เห็นไหมไม่ระวัง นะ อ้าวว่านะนี่
อือหือ
เขากัดกินครึ่งเดียวเงยหน้าให้ไปดูสิ ไอ้อ้วน เอาอีกแล้ว
ดีจับได้
รสชาติเป็นไงบ้าง บอกเพื่อนๆหน่อยสิ รสชาติเป็นไง
ไม่ใช่
อืม แซ่บปะ
อ่ะ
<laughs> อร่อยไหม
ไม่ใช่แค่ฟัน
อืม <laughs> โอ้ยเช็ดเสื้อเลอะหมดแล้วเหมือนเหนียวนั่นน่ะ รสชาติเป็นไงบอกเพื่อนๆดิ เดี๋ยวเพื่อนๆไปซื้อตามแล้วเนี่ย รสชาติเป็นไง มันหวานหรือมันเปรี้ยว
หวาน รสชาติมันองุ่นเลย
เหรอ
ก็มันองุ่นอ่ะแน่
อืม แกะดูสิ
มาร์คค่อยมาให้ซี่เลย
รสชาติมันจะเป็นยังไง อืม อันนี้แตกแล้ว
ขาดเลย
โอ้
โอ้ยของแท้
ของแท้นะครับ อืม มันเหมือน เดี๋ยวป้าลองชิมสิ อืม มันหนึบ มันเหนียวมากเลย
อร่อยนะ
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
โอ๊ย
อืม
แล้วดูสิครับพื้นเริ่มหมดเลยค่ะ
อืม อืม
ถ้าตกก็ลูกละยี่สิบ
อืม อืม อืม
กินไหม
อร่อยมากเลย
ถือ
อืม อร่อยไหม ว่าอร่อยอยู่นะ แต่เสียดายมันแพงไปหน่อย
จะเอามาม่า
<laughs> สักสิบบาทก็พอแล้ว มันยี่สิบแพงไป
หล่น
อืม กินได้
เดี๋ยวหล่นของแม่เนี่ย
<laughs> เออเชโลไม่ทันเห็นกินได้ อร่อยอยู่นะ โอเค วันนี้ก็เรามารีวิวให้แค่นี้แหละ
ไปล้างก่อน
อืมไปล้างก่อน